สวัสดีครับเส้นทางสัญจรในจินตนาการนะคะสำหรับอันนี้เราไปกดเลือกมาแล้วเป็นของคุณดีลุกนะ <laughs> ของคุณดีลุกก็จะมีช่วงที่1กับช่วงที่2นะช่วงที่1คือเปิดเสาซึ่งมันไม่ยากเท่าไหร่นะคะแต่ช่วงที่2เนี่ยกำจัดศัตรูให้หมดนะแล้วคือมีแค่คุณดีลุกคนเดียวเนาะคุณเดี๋ยวเราสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างได้ก่อนที่คุณจะ จัดการอะไรต่างๆนานาเนาะทีนี้ถ้าจะแนะนำ อันนี้มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นคือเราไม่แน่ใจว่าใช้ดาบไหนมันจะดีกว่ากันนะคุณ เรา เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ แต่จริงๆอันนี้น่าจะดีกว่า <laughs> อันนี้น่าจะดีกว่านะคะแล้วทีนี้ก็ artifact แนะนำว่าใส่เป็นเซตที่คุณโอเคอยู่แล้วก็ได้เซต Crimson Witch ก็ได้นะคะแต่มัน น่าจะต้องเป็นความเสียหายธาตุไฟ อ้าวคุณดีลุกใส่ชำนาญธาตุมาเหรอเนี่ย อาจจะความเสียหายธาตุไฟแล้วก็โจมตีเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะคุณซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีว่าจังใดดีคุณ <laughs> เพราะว่าตอนเนี้ย ของเราคุณดีลุกเขาใส่เป็น4 Crimson นะคะกลุ่มดาวเรามีดาว1นะแล้วก็ อัพเลยไหมล่ะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใช้เป็นคุณดีลุกเราเหรอเนี่ย มาเดี๋ยวเราเริ่มท้าทายก่อนเลยนะครับ มีการเริ่มใหม่ด้วยนะสำหรับอันนี้ครึ่งแรกเดี๋ยวตัดมาเฉพาะครึ่งแรกก่อนนะคุณแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดครึ่งสองไปครึ่งแรกมาตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็อันนี้กดอันตินะคุณ พอกดอันติเรียบร้อยแล้ววิ่งมาฉีกมาทางซ้ายนะคะแล้วก็ตรงนี้ไปทางขวาใช้ skill 2เสานะที่เหลืออันนั้นเป็น ulti อันเดียวเนาะเดี๋ยวมาตัดไปในส่วนของช่วงที่2ที่เป็นกำจัด monster นะฉันต้องทำอย่างไร <laughs> มาอันนี้ถอยมานิดนึงแล้ว ulti คุณ เสร็จแล้วเราก็จะฟาดหลังเขาตรงนี้นะคะฟาดหลังเขาฟาดไปเรื่อยๆเลยค่ะพยายามฟาดไปเรื่อยๆนะคุณเก็บให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ระหว่างนี้รอโล่แตกนิดนึงนะแล้วก็เราก็ฟาดอันนี้ก็ฟาดฟาดไป อันนี้กดอันติเลยค่ะ เสร็จแล้วตามไปฟาดคนนี้เช่นเดิมนะคุณถ้าเป็นไปได้ อันนี้มาอันนี้นี่แน่นี่แน่ตามไปฟาดตามไปฟาด อันนี้ รอเขาวิ่งนิดนึงคุณ <laughs> ตามไปฟาดค่ะตรงนี้นี่ตีตีตี แล้วเราเก็บอันติไว้นิดนึงนะคะ จริงๆ ถ้าเป็นไปได้เนาะ โอเคตรงนี้นะคะ อันติไปเลยคุณเสร็จแล้วก็ฟาด1ฟาด2ฟาด3นะคะตรงนี้ถอยไปนิดนึงอ่ะแล้วก็ให้มันโจมตีติดธาตุไฟนิดนึงระหว่างรอ <laughs> นะคุณอันนี้อันที่2มาอันที่3ตีค่ะ โอ้ยเหลือคนเนี้ยเหลือ1อันนี่แน่ได้ไหมโอ้โหล้มเหลว <laughs> บ้าจริง <laughs> มาถอยมาคุณอันติค่ะ ทีนี้ก็ตามไปฟาดคนนี้เลยนะ โอ้โหไม่คลีเลยเหรอเพราะคุณ ตีให้มันคลีหน่อยได้ไหม คลีหน่อยนะครับ โล่แตกแล้วโอเคฟาด1ฟาด2ฟาด3อันนี้อันติจากระยะไกลตรงนี้เลยแหละคุณมาตรงนี้ฟาด1ฟาด2ฟาด3อันนี้ตี1ตี2ตี3ไปคุณตีไปเรื่อยๆก่อน นี่แน่โอ้โอ <laughs> อันนี้ไปตีไปก่อนนะคุณ อันนี้ลงมาคนนี้เหลือนิดเดียวนะคะ อดทนไว้นิดนึงเอาเหลือใครแฟะ นี่แน่มาตรงนี้อันติไปค่ะ เสร็จแล้วก็นี่ฟาด1ฟาด2ฟาด3แล้วก็ตีไปค่ะ ถ้าเป็นไปได้คือตีทั้งสองคนอยากตีเธอทั้งสองคนพวกเธอ ฟาด1ฟาด2ฟาด3อันนี้ตีไปตีไปอีกนิดนึงอันติเลยคุณจังหวะนี้แหละ <laughs> ได้แล้วในที่สุด <laughs> กว่าจะได้ ไม่บอกหรอกกี่รอบ <laughs> จังหวะถ้ามันไม่คินี่มันเศร้ามานิดนึงเลยนะคุณไหนขอ อันนี้ เปลี่ยนตรงนี้เดี๋ยวออกไปวิ่งข้างนอก ฮยา <laughs> ฮยา <laughs> โอ้ยไม่บอกหรอกกี่รอบอ่ะ เล่นเป็นชั่วโมง <laughs> บอกเลยนะกว่าจะได้แบบนั้นเดี๋ยวให้ดู artifact นิดนึงละกันนะคุณแล้วเป็นใส่เป็นดาบวูฟนะคะถ้า คือเนื่องจากมันไม่มีแบบ combo ปฏิกิริยาชำนาญธาตุหรือว่าอะไรเลยเพราะฉะนั้นคุณค้าใส่ Crimson Witch ไปเนาะแล้วก็เป็น Gladiator ถ้าไม่มี Gladiator 4ชิ้นก็ได้ถ้าคุณแบบว่ามั่นใจเนาะแล้วก็ อัตราคีเราเป็น77นะแรงคี130แล้วก็ฟื้นพลังงานไม่ต้องก็ได้คุณถ้าเกิดว่า ใช้คือเขาฟื้นให้อยู่แล้วแหละเนาะ ทีนี้แต่ละชิ้นมาอันนี้เราเป็นชำนาญธาตุจริงๆถ้าฟื้นพลังงานมาน่าจะโอเคกว่านะคะ ไม่น่าเลยคุณ <laughs> เปลี่ยนนิดนึงเปลี่ยนอันนี้นิดนึงแล้วได้อัตราคริเพิ่มด้วยอ่ะลืมขอโทษเตียงหลิง มีคนอื่นที่เป็นอะไรไหมแบบแรงคริ เผอิญว่าชิ้นนี้มันเป็นโจมตีไงโอเคแล้วก็อันนี้นะคะประมาณนี้นะคุณไปยืมชาวบ้านเขามาใส่ไปก่อนส่วนที่เป็นอันนี้ยืมใครนะยืมเยียนเฟยมา ปกติเป็น <laughs> คุณดีลุกจะเป็นคุณเป็นอันนี้แรงคลินะคะเดี๋ยวเราก็ใส่เปลี่ยนคืนละไม่เป็นไร <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเนี่ยยา พลังแห่งความต้องปั้นมาก่อนถึงจะได้สิ่งนี้มา <laughs> ไม่เหมือนจีนดอนโจเลยจีนดอนโจง่ายกว่าเยอะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ บ๊ายบายบ๊ายบาย